ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่ผม แคสเกมนะ ก็ผมจะมาบอกว่า ผมจะทำละครนะ ไม่ได้ทำละคร เพราะว่าเนื่องจากว่าผมจะมาถ่ายคลิปเพื่อบอกท่านผู้ชมนะ นะ ผมว่าผมจะทำคลิป เกม Melon Playground ปะทะเกมที่ เอส อาร์ พี หรือ เอส อาร์ พี ก็ได้นะ แต่ว่าเขาตัดตัวทีไปแล้วนะ ค่ะผมจะทำคลิปปะทะเนาะ ผมจะทำคลิปปะทะว่าเกมไหนดีกว่า ผมน่าจะเคยทำแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็จะมาบอกแหละ ที่ผมต้องมาวิดีโอบอกคุณพวกนี้ เพราะว่าผู้ติดตามผมไม่ถึง ร้อยคนนั่นเอง ไม่รู้ต้องร้อยคน นะ ไม่รู้ต้องร้อยคนว่ากี่ หรือว่ากี่คนเนาะถึงจะโพสต์รูปได้เนาะ ใน YouTube มันโพสต์รูปได้แต่ผู้ติดตาม ผมมันน้อยอะแค่เจ็ดคนเองท่านผู้ชม อืม ระหว่างเล่าไปก็จะหาอะไรเล่นไปตามภาษา ยูทูบเบอร์ที่ว่า ยูทูบเบอร์เด็กอะก็ไม่ค่อยรู้อะ ไอเวรเอ้ยลืมปิดเน็ต อ่ะ ไอเวรเอ้ยลืมปิดเน็ตนะเจ้ากรรมนายเวรกันจริงๆเลยโฆษณาเนี่ย เฮ้ยไม่เอามือข้างนี้เออ ข้างไหนก็ช่างนี่ไง ทำมือผลึกน้ำแข็งของเอเลนในซีซั่นสาม part สองตอนต่อสู้กันของไททันโกกแล้วไททัน อันนี้ก็ผมจะซ้อมหาสิ่งดีๆด้วยนะ ระหว่างบอกคลิปท่านผู้ชมนะ นี่นะนะ เออ ซ้อมไปพางถามว่า เออนะนะนะ เออ ที่จริงผมเอาไปทำละครได้เหมือนกันนะ เป็นถุงมือในละครอะนะ ถุงมือจับปืน เอ้ย ได้ปืนมา หยิบปืนก่อน ก็ผมจะบอกว่า ถามว่าพี่ จำเกม People Playground ได้ไหม ถามว่าคนที่ไม่เคยเล่นถามว่า เฮ้ยพี่มันคือเกมอะไรอะนะ มันคล้ายๆเกม Melon Playground นะ แต่แค่เกม Melon Playground จะเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นแตงโม พี่เต้เอสเซนไฟเออร์ สำหรับคนเป็น สาวงกพี่เต้นะ อืม เกมนี้ เกมนี้ก็ถือว่าสนุกพอตัวเลยนะ สนุกกว่า People Playground อีกนะมั้งเนี่ย เพราะว่า มันเรื่องความสนุกอะก็มันไม่เทียบได้หรอกแต่ว่าถ้าเรื่องความเล่นง่ายอะ ก็เรื่องความเล่นง่ายคือเกมนี้ยังเล่นง่ายกว่าเลยนะ ก็เล่นง่ายเท่าๆกันแหละนะ เออนะ แต่หมายถึงว่า เกมเนี้ยมันดีกว่า ถ้าอยากเล่นในคอมนะก็เล่นได้ แต่เกม Melon Playground อ่ะเฮ้ยเกม Peppo Playground ในโทรศัพท์มันเล่นไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นเกม Melon Playground ในคอมทำยังไงอ่ะสำหรับคนที่ไม่มีสำหรับคนที่ว่ามีคอมแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ What is this นะ สามนาทีอ่ะ เออนะ ก็จะมาบอกว่ามันสามารถโหลด มันสามารถโหลดได้ ให้คุณเข้าไปใน Google นะสำหรับคนที่มีคอมนะพอเข้าไปปุ๊บเราก็พิมพ์ว่า แอปเออ เขาเรียกว่าแอป แอปจำลอง เป็นมือถือในคอม แอปนี้ผมก็ใช้อยู่นะแต่ว่าถ้าเล่นในคอมเนี่ย มันจะเล่นยากมากเลยท่านผู้ชมเพราะว่า ของผมเนี่ย คือแบบว่าเล่นโคตรยากเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันใช้เมาส์ใช่ไหม อืม เพราะผมดูใน YouTube ว่าต้องกดตัวดีเพื่อยิงปืนจับของใช่ไหมเพราะผมลองกดตัวดีมั่งมันไม่เป็นเลยผมผมกดตัวแล้วตัวเล่ายังไม่มีตัวไหนที่ว่า เป็นอันนั้นเลยอ่ะ เป็นอะไรหรอ เป็นที่ว่า ยังไม่เป็นอันนั้นเลยอ่ะ เป็น เป็นเป็นเป็นอะไรวะ ช่างมันท่านผู้ชม คือยังยังยังไม่ได้เป็นกดไม่ได้เลยอะจับปืนไม่ได้นะ เออ หน้านี้ผม คุ้นแม่นะผมไปจับที่มือ เกมนี้สามารถให้ตัวละครจับสองปืนได้ง่ายๆมากเลย แต่ผมจะไม่สอน เพราะคลิปนี้ไม่ได้สอนเล่นเกมเว้ยเขามาเขามาบอกเรื่องราว หยุดเดี๋ยวนี้เลยเปิด เอือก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  ถ้า ถ้าเกมเพโพเพกราวนั้นเราสามารถยิงโดนตัวเองได้ แต่ถามว่าในเกมนี้มันยิงโดนตัวเองได้ไหม คุณก็จะรู้เองย่า ตีนก็จะเจ็บแต่มันไม่ล้ม โอเค เราหยุดเวลาแล้วก็ ปฐมพยาบาลเขานะเขาบาดเจ็บสาหัสเลยไม่สาหัสสิสภาพนี้ แต่มันแค่เจ็บอยู่ ถ้าในชีวิตจริงไม่ได้โหด อย่ายิง แล้วแข้งเลือดออก โอ้ย เอ้าผมก็ปิดเน็ตแล้วนี่หว่าใช่ไหม อุตส่าห์ปิดเน็ตแล้วเว้นเนี่ยปิดเน็ตแล้ว ปิดสาว น้องสาวของไม่ทอ น่าเจ็บเท้าเจ็บตีนไวเวน ใครก็ได้อะ ไม่เอานะเพื่อนกันอย่าเพิ่งตาย ไม่นะแต่เขาเวรกรรม ตามสนอง นะ ก็มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่มีผู้ติดตาม หกร้อยคนเขาสามารถลงรูปได้แต่เขาลงไม่เป็นนั่นเอง แต่ผมถามว่าถ้าเกิดว่าผมมีช่องอยู่ทาง YouTube เนี่ย ให้ลงเฟซเนี่ยผมก็ทำเป็นนะ แต่คนนั้นเขาไม่ลงเลยเขามีคลิปประมาณถ้าเขายูทูบเบอร์นั้นก็เขาเรียกชื่อช่องตัวเองไม่ถูกนะเขาบอกว่าอิสระเกมเมอร์อิสระเกมมิ่งไม่รู้อีกนะ ก็เผื่อทุกคนจะสงสัยว่าเฮ้ยช่องอิสระเกมเมอร์มันใครวะ เออนะให้เรามาที่ผู้ติดตาม นะ ก็เลื่อนเดี๋ยวผมก็หาก่อนนี่คนนี้นี่ ที่เป็นรูป หน้าคลิปลูกพ่นสเปรย์ นี่ช่องเฮฮาทีวี นี่อ่ะผู้ติดตาม หกร้อยสิบเจ็ดคนอย่างนั้นเหรอผมสงสัยผิดเนี่ยเนี่ยเขาสามารถโพสต์รูปได้แต่เขา ไม่โพสต์อ่ะนะ เนี่ยเขามีคลิปแค่แปดคลิปเองใช่ไหมเนี่ย แล้วเวนกลับต้องมานั่งนับอีกหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดโอเคแปดคลิปจริงด้วย ก็ ต่างจากคลิปผมไปเลยครับ คือคลิปผมยังเยอะกว่านะ คลิปผมยังเยอะกว่าเลยเนี่ย
ไงชื่อ
วิดีโอของผมเนี่ย ตั้ง วิดีโอ สี่สิบสี่นะนะ วิดีโอ แล้วทุกคนแต่ผมโพสต์ไม่ได้เพราะผู้ติดตามผมมีแค่เจ็ดคน เอ้ยทำไมผู้ติดตามทำกับผมแบบนี้ อุตส่าห์ทำคลิปสอนทำหน้าปกคลิปแล้วนะยังไม่มี คนกดไลค์ให้คลิปนี้แล้วก็ไม่มีใครผู้ติดตามเยอะขึ้นด้วย นะ นี่คนดูยัง คนดูยัง คนดูสองคนแต่ไม่แม่คนกดไลค์ผมสักคนใจร้ายกันจังเลย นี่ มึนหัว ไม่ไหวแล้ว มึนไม่ไหวแล้วมึนหัวมากเลย มึน โอ้ยมึน โอ้ไม่ไหวแล้ว โอเคท่านผู้ชม อ่าอยากเห็นหน้าผมใช่ไหม คลิปนี้ผมไม่ได้ใส่แมสด้วยสวยแล้ว โอเคผมจะโชว์หน้ากัน อ่าคราวนี้ไม่ใส่แมสแล้วแล้วยังฟันผมหักด้วย
One, two, three, come on!
Come on, come on. โอเค หน้า จบคลิปดีกว่าพอแล้ว
Sorry ass D J.